สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้ก็ใกล้เทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วนะครับเฮียก็เลยมารีวิวนะครับขนมไหว้พระจันทร์ของ S&P ครับในกรณีที่เราไม่ชอบทุเรียนไส้ทุเรียนหมอนทองแล้วก็ไม่ชอบไส้ไข่เค็มเราจะเลือกซื้ออะไรนะครับว่ามี รสชาติอื่นใดบ้างที่ไม่มีหมอนทองกับ ไข่เค็มนะครับเพราะเฮียไม่ค่อยชอบกินเฮียก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นขนมนะครับไหว้พระจันทร์ S&P นะฮะถ้าเราซื้อ4ชิ้นนะเขาจะแถมกล่องให้แล้วก็แถมถุงให้อย่างนี้นะฮะเก๋ไก๋สไลเดอร์มากนะครับก็ จะเป็นข้างในเนี่ยมันจะออกดูจีนๆหน่อยนะ ถุงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กล่องข้างในจะเป็นรูปผู้หญิงจีนนะครับแบบนี้นะฮะเป็นนางฟ้าจีนอะไรของเขาเนี่ยนะครับแต่ดูแบบใส่ออกมานี่คือไว้อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยดูแบบโชว์หน้าแบบพรีเซนเตอร์คนนี้นะฮะก็ดูแบบดูเก๋ไก๋ดีนะดูแบบจีนๆดีนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบกล่องเนี้ยทำออกมาดูสวย นะครับเป็นแบบสาวจีนนะใส่ชุดจีนอะไรเงี้ยนะครับข้างในโอเค ข้างในนะฮะก็ถ้าซื้อ4ชิ้นนะเขาจะให้แถมกล่องแบบนี้มาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะฮะขนมไหว้พระจันทร์ที่ไม่มีหมอนทองแล้วก็ไม่มีไข่เค็มนะครับโอเคครับหน้าแรกนะครับเป็นไส้แรกที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับ เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะฮะไส้งาดำนะครับผมก็ข้างนอกก็จะเป็นสีแบบทั่วไปแบบนี้เหลืองๆนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมไหว้พระจันทร์ไส้งาดำนะครับตัวนี้ไม่มีไข่เค็มนะครับแล้วก็ไม่มี หมอนทองนะครับมันจะเป็นพวกแป้งสาลีแล้วก็เป็นพวก เม็ดบัวนะครับผม นี่ผ่านไปหนึ่งแล้วนะ ไส้ที่สองนะครับก็จะเป็น ขนมไหว้พระจันทร์ไส้เม็ดบัวครับแค่ก็คล้ายๆกับไส้เมื่อกี้นี้นะครับแต่ว่าอันนี้ใส่งาดำแต่ตัวนี้ใส่เม็ดบัวแทนนะครับเหมือนกันครับก็มีแค่เม็ดบัวเฉยๆแล้วก็พวกเมล็ดแตงโมไข่ไก่พวกนี้นะครับ ก็น้ำตาลอย่างเงี้ยแป้งสาลีนะครับกับ เม็ดบัวซะส่วนใหญ่ตัวนี้ไม่มีไข่เค็มนะครับหน้าที่3ที่เรามารีวิวกันวันนี้นะครับผมก็เป็นขนมไหว้พระจันทร์ไส้อินทผลัมนะครับธัญพืชนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนื้ออินทผลัมนะครับมีแป้งสาลีมีอินทผลัมนะครับน้ำผึ้งน้ำตาลนะครับเมล็ดแตงโมพวกนี้นะครับไม่มีไข่เค็มนะครับ เพราะว่าเฮียรู้สึกว่าการกินไข่เค็มกับขนมมันไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ ถ้าเป็นบัวลอยไข่หวานโอเคแต่ถ้าไข่เค็มยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ขนมอ่ะมันไม่ได้ feel ขนมอ่ะแล้วก็ขนมที่เกี่ยวกับทุเรียนมันกลิ่นมันค่อนข้างแรงสำหรับเฮียเฮียก็เลยไม่ใช่ชอบอ่ะนะครับก็เลยไม่ซื้อเอาล่ะสุดท้ายนี่ the best เลยเฮียว่าจะกินอันนี้แหละนะฮะชิ้นอื่นนี้ คือจะให้คนอื่นกินแต่ชิ้นนี้เฮียจะกินเองนะครับก็ อันเนี้ยดูเก๋ไก๋สไลเดอร์มากนะครับสีดำนะครับเป็นขนมไหว้พระจันทร์นะครับไส้ช็อกโกแลตส้มช็อกโกแลตลาวานะครับตัวนี้ขนมออกจะเป็นแบบสีดำๆแบบนี้นะครับ โอเคฮะก็วันนี้นะฮะก็จะเป็นรีวิวขนมไหว้พระจันทร์ฮะ4ชิ้นแถมกล่องพร้อมถุงนะครับตัวนี้ถุงกระดาษเราสามารถเอาไปใช้ซ้ำได้ด้วยนะฮะดูเก๋ไก๋นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมกันนะครับถูกที่สุดนี่จะเป็นขนมไหว้พระจันทร์ไส้ เม็ดบัวนะครับผม ตัวประมาณ98 บาทนะครับถ้าเป็นงาดำล้วนเนี่ยอยู่ที่112 บาทครับ ไส้ส้มช็อกโกแลตนะครับ115 บาทนะครับอินทผลัมธัญพืช115 บาทนะครับก็เฉลี่ยแล้วตกชิ้นละเกือบประมาณ100นะครับผมก็ ปีหนึ่งเนาะเราไหว้ครั้งเดียวนะครับก็ขนมไหว้พระจันทร์มีโอกาสได้กินก็ประมาณช่วงนี้เท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนนะฮะถ้าสนใจก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับที่ S&P นะครับถ้ามีสมาชิกด้วยก็จะได้ลดอีกนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เสียราคานี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะขอทุกคนมีความสุขนะครับกับเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับก็ขอให้อิ่มอร่อยกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี